อุ้ยวันนี้จะมาเที่ยวคาเฟ่ลับกันนะคะ บอกเลยว่าลับขนาดไหนให้ดูทางเข้าของคาเฟ่นะคะ ก็จะผ่านวัดวัดหนึ่งน่ากลัวมะลึกกึกกักมากมายนะคะ บอกเลยณจุดนี้ พอเข้ามาเนี่ยก็แอบหลอนนะคะ แต่ยังดีที่เป็นตอนเช้าแต่ไม่อยากคิดสภาพตอนกลางคืน แต่ว่าคาเฟ่นั้นจะเป็นยังไงรอติดตามกันได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน นี่นะคะ พอเราผ่านมาสักพักก็จะเห็นป้ายนะคะ นี่ ถึงแล้วนะคะจะเป็นคาเฟ่ จุดจุดจุดคาเฟ่เลยนะ ไปดูเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นคาเฟ่ยาลินดาฟาร์มสเตย์นะคะ บอกเลยว่าจะมีคาเฟ่มีอาหาร มีครบแน่นอนในร้านนี้นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะจะเป็นที่จอดรถซึ่งมีแบบว่าถึงมาเยอะแค่ไหนก็มีที่จอดแน่นอนค่ะเพราะว่ากว้างขวางนะคะ ส่วนนี้ก็จะเดินไปตอกแตกตอกแป๊บพร้อมกับเดินใส่ส้นสูงรองเท้าตอกแตกกับหินนะคะ ไม่รู้ว่าจะหัวสักตอนไหนนะคะ ก็เดินไปแล้วก็นี่จะเป็นมุมที่ว่าจุดที่หนึ่งนะคะ สามารถนั่งตรงนี้ได้เลย อยากนั่งตรงไหนแบบนั่งได้เลยทางพนักงานเขาจะเดินมาถามนะคะ ว่าเราอยากนั่งตรงไหนเป็นพิเศษสามารถบอกพนักงานได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าวันนี้เราจะไม่ได้อัพรูปลง Facebook นะคะ เราได้อัพลงแน่นอนค่ะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นชิลๆสามารถมานั่งจิบกาแฟมานั่งกินข้าวกับครอบครัวลูกหลานลูกป้าน้าอาอะไรก็ว่ากันไปสามารถพากันมาได้เลย ส่วนนี้จะเป็นชิงช้านะคะ สามารถให้ลูกให้หลานเนี่ยมาเล่นชิงช้ารออาหารได้เด้อนี่นะคะ นี่เล่นให้ดูเลย สามารถนั่งถ่ายรูปตรงมุมนี้ก็สวยเพราะว่าแสงเข้าพอดีเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นทางเข้าอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ ถ่ายวิดีโอให้ดูกันจัดๆว่ามุมนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ ใครบอกว่าไม่สวยเนี่ยเถียงขาดใจเลยบอกเลยว่าบรรยากาศคือดีมากบรรยากาศทุ่งนาจริง ๆ ใครชอบนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแบบว่าเตาอบพิซซ่าจะเป็นเตาอบแบบถ่านนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย ส่วนวันนี้เราจะนั่งเป็นแบบกระต๊อบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ เพราะว่าเราอยากได้บรรยากาศทุ่งนานะคะ บอกเลยว่าตรงนี้คือตอบโจทย์จริง ๆ สามารถนั่งได้เลยไม่ว่าจะแบบว่าอยากจะนอนอยากจะนั่ง อยากจะทำอะไรก็สามารถนั่งทำได้เลย เพราะว่าอาจจะแบบว่าตรงนี้จะเป็นแบบส่วนตัวนิดนึงนะคะ นี่นะคะจะนั่งจะนอนนี่นอนให้ดูเลยนะคะ จะนั่งจะนอนรออาหารได้เลยค่ะมากๆนะคะ และบรรยากาศแถมเห็นแดดแรงๆอย่างนี้ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าลมเนี่ยจะเข้ามาตลอดตลอดบอกเลยว่าอากาศดีมาก นี่ป่าไม่ป่าให้ดูเลยสิ เวลาสั่งอาหารนะคะ สามารถดึงธงเนี่ยขึ้นไปเลยนะคะ ก็แบบว่าจะเรียกพนักงานพนักงานเขาจะมารับเมนูทันทีนะคะ ส่วนนี้จะเป็นอาหารที่เราสั่งอันนี้เรียกว่าชุดปลานะคะ แล้วก็จะมีแบบว่ามีลาบปลา มีต้มกระดูกอ่อน แล้วก็จะมีหมูแดดเดียวอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยว่าชุดนี้คือคุ้มมาก และก็อร่อยจริง ๆ วันนี้เสร็จแล้วนะคะ จบแล้วค่ะ อยากมาเที่ยวคาเฟ่นี้บอกเลยว่ามาได้เลยนะคะ ที่ยาลินดาฟาร์มสเตย์ไปกัน